แวะกินข้าวพี่น้อง แวะกินข้าวร้านอาหาร ร้านอาหารอยู่ทัสโบ อยู่ร้านข้างร้านไทย ข้างร้านมาร์เก็ตไทยแหมพี่น้อง พ่อใหญ่กินหยังพ่อใหญ่กินแหนม คือกินน้อยแท้ ตักหลายๆเที่ย <laughs> มาแล้ววางดูส
Oui. Merci. Chercher la sauce piquante.
แต่ยายขออนุญาตเพิ่นแล้วเดะถามเพิ่นแล้วว่าถ่ายวิดีโอได้บ่ได้ว่าซั้นตำรวจก็มานี่เด้อพี่น้องเห็นบ่ ตำรวจตำรวจเนี่ยเห็นบ่เสื้อตำรวจ <laughs> เออตำรวจเพิ่นก็แวะมากินข้าวนี่พี่น้อง อยู่ร้านอยู่ข้างเพิ่นสิเป็นบุฟเฟต์ บ่กล้าถ่ายปานใด เพิ่นสิเป็นบุฟเฟต์เป็น
Il y a des moules là-bas.
ฮะ
Il y a des moules.
มูล
Oui, oui.
พ่อใหญ่กินหยัง พ่อใหญ่กินอันแหนมอันเดียว คือกินน้อยแท้พ่อใหญ่ ไวน์มื้อนี้ยายอยากกินไวน์
Ouais.
พ่อใหญ่กินนี่เห็นบ่ พ่อใหญ่กิน อยากกินหยังก็ตักเอาตักเอาพี่น้องเป็นบุฟเฟต์ ร้าน
Voilà. Et maintenant, bon appétit.
Bon appétit ว่าซั้น
Je vais goûter Nem.
เฮ้ยว่าสิ ตำรวจพู้น <laughs> ตำรวจตำรวจ
Mmh.
มื้อนี้กินไวน์เอาชนแก้วกัน ติ๊ง
Ah ouais. Santé.
Ah, tu donnes-moi beaucoup ça. เมาพอดี แซ่บบ่พ่อใหญ่ ยายสิกล้าแหน่บ่กล้าแหน่พี่น้อง ฝรั่งร้านนี้หลายหลายพี่น้อง แต่ว่ายายบ่กล้าถ่ายวิดีโอปานใดเบิ่งอาหารพู้นน่ะเบิ่งฝรั่งเข้า พ่อใหญ่หยำกุกกุก No. อันนี้เพิ่นเอิ้นหมูยอรึหยังพี่น้องแซ่บแซ่บเลยนี่ นี่เห็นบ่ นี่ยายมักจั่งซี้อันนี้ปลาหมึก แซ่บบ่พ่อใหญ่แซ่บบ่
Hep, hep.
แซ่บแซ่บ คนหลายเที่ยงพอดีหรือบ่ายโมงคนหลายเป็นบุฟเฟต์เนาะเพิ่น เป็นบุฟเฟต์ ก่อนสิเข้ามานี่เพิ่น ก่อนสิเข้านี่เพิ่นตรวจเด้พี่น้อง เพิ่นตรวจบัตรฉีดโควิดแหม เห็นบ่ นี่ เอาอันนี้ยืนยัน ถ้าบ่ฉีดวัคซีนนี่เข้ากินบ่ได้เด้พี่น้อง ไปไสมาไสก็ยากเดินทางไปต่างประเทศก็ยาก ก็เลยจำเป็นก็เลยฉีดวัคซีน มาเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้อง มากินข้าวด้วยกัน กินไอ้นี่แล้วก็สิไปตักเอาข้าวมากินอีก เพิ่นเป็นบุฟเฟต์พี่น้อง มีทุกอย่าง ป๊าดมื้อนี้กินไวน์ติ
Riz cantonais.
จานที่สองพี่น้อง อันนี้กุ้ง อันนี้หมู อันนี้ไก่ เส้นผัดหมี่ อันนี้ข้าว Moi oublié faire photo toi. เพิ่นเป็นบุฟเฟต์พี่น้อง ถ้าผู้ใดมา มาร์เก็ตไทยทาสโบนี่สิรู้ เป็นบุฟเฟต์อาหารเวียดนาม อาหารจีนนี่ล่ะ แต่เป็นของไทย มายามใดว่ายายก็แวะมากินนี่ แล้วแต่สิกิน ราคาเท่าเดิม พี่น้องเบิ่งพ่อใหญ่เลากินอันเห็ดหูหนูน่ะดำๆอะเห็ดหูหนูเด้นั่น <laughs> พ่อใหญ่ว่าแซ่บพะนะข้อยมักหลายพะนะ บัดเราเก็บอยู่ขอนไม้จั่งซี้เลาเห็นเลาสิบ่กินเดะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดใส่จานใส่นี่จั่งซี้เลาบ่เห็นเลากินอยู่เห็ดหูหนู ถ้าไปเก็บอยู่ขอนไม้น่ะเลาบ่กินเดะเลาบ่เชื่อว่าเห็ดหูหนูแหม ผัดน้ำมันหอยนี่ หม้องนี้สิเป็นร้านอาหารอยู่ข้างร้านไทยเด้อพี่น้อง เบิ่ง มันเป็นบุฟเฟต์ เป็นแหนมเป็นหยังแล้วแต่เราสิกิน พ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปใหม่จ้า บ๊ายบาย